สวัสดีทุกคนด้วยครับ ก็วันนี้ทุกคนก็อยู่ในกับเกม Steel and Fleah 2 ตอนที่ 3 กันนั่นเองครับ ก็ในตอนนี้ก็ เราก็อยู่ในช่วงที่ไม่เท่าไหร่เนาะ ก็ผมก็ได้เป็นราชาของอังกฤษแล้วเนาะ ก็จาก EP ที่แล้วเนาะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็ขอจะรอดูว่าตอนนี้กองกำลังผมเนี่ยสามารถแบบสู้กับอาณาจักรเก่าผมได้หรือเปล่าครับ แต่ตอนนี้ผมเนี่ยก็หนักเติบเลยนะ ดูดิ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอสงบศึกกับฝรั่ง ฝรั่งไม่จำเป็น ก็ญี่ปุ่นด้วยเนาะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบ ตอนนี้ประกาศสงครามหรือว่าทำสงครามกับอาณาจักรเดียวเนาะ ก็จะเป็นทางด้านของนอร์เวย์เนาะ ว้า เดี๋ยว เดี๋ยวผม ได้ ได้ เดี๋ยว หยุด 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 ประกาศยุติสงครามก่อน หันมาสู้กับอาณาจักร เอ๊ะ มันก็ได้ใจเกินไปเปล่าครับ อุ้ย อันนี้ 15 ผม 14 เฮ้ย คนเก่งๆ เนี่ย เก่งกว่าผมนะ เดี๋ยวบุกตี โอเค บุกตีทั้งหมดเลยนะ จัดไปครับผม ตอนนี้ก็ยุติสงครามไปแล้วเนาะ ว่าจะไปเล่นนอร์เวย์อะฮะ เป็นอันดับหนึ่ง ในจุดตอนนี้ผมก็ยังจะสงบศึกไม่ได้ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ จะ ทำการ คือค่อยๆเล่นไม่ได้นะ ต้องมาว่ะ ด้านบนมีคน ดูค่านี้ก่อนโอเค การคือตอนนี้ยังไงผมก็ ค่าสนับสนุนยังไงก็มีเยอะอยู่แล้ว ประเด็นคือมันมีโจรนี่แหละ อะไร โอเค ยอม บางอย่างผมก็ยอมนะเพราะว่า คือบางอย่างเนี่ยผมก็ไม่อยากมี ศัตรูเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งคือ ผมก็ค่อนข้างที่จะไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปเนาะ ก็เลยว่าจะ รีบเล่นนิดนึงเนาะ หยุดภาษา skill เนี่ยผมยังไม่รู้เนาะเพราะว่า ยังก็ไม่มาเนาะ ต้องรอดูก่อน ทหารเนี่ยไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะ เดี๋ยวเล่นค่า การสงกรานต์ไปเลยเนาะ เดี๋ยวจะเซฟกับแท็กติกไปเลยเนาะ ในเขตด้านบนจุดตรงนี้เนี่ย ของ อาณาจักรเก่าผมเนี่ยผมก็จะ ยังไม่ทันไปบุกเนาะ ดูเหมือน อ๋อฝั่งเขาไม่ใช่ฝั่ง คือมันแบบคล้ายๆแบบว่าเป็นอาณาจักรเก่า คือมันเป็นเรื่องอย่างนั้นแหละ ไม่สนใจหรอ ฝรั่งโอเคฝรั่งประกาศสงครามเสร็จก่อน จะไม่เล่นนะ ไม่อยากเล่นจุดฝรั่งนะเพราะฝรั่งเนี่ยก็เป็นจุดที่อันตราย ใช่ผมก็ ลืมไปว่า ผมเสียลอนดอนไปเนาะ ก็หลังจากที่ ลืมไปว่าผมได้เสียลอนดอนไปเนาะ คือก็โดนมองโกยึดเนาะ อังกฤษมันก็แบบนี้แหล้วเนาะคือโดนศัตรูเยอะนิดนึง ตอนนี้กองกำลังก็เหมือนว่าทางด้านของแม่ทัพก็ ฟื้นฟูกองกำลังมาได้ ประมาณหนึ่งเนาะ บุกจุดตรงนี้เสร็จนะ ถ้าผม ไปบุกลึกกว่านี้นะมันจะยากนะ โดยผมเนี่ยได้คิดแผนไว้แล้วเนาะคือจะทำการ คือผมจะบุกยึด จุดตรงนี้เลยนะ จุดพื้นที่หลักเลย ถ้าบุกตรงฝรั่งเนี่ยมันอันตรายนะ ส่วนตัวผมเล่นว่ามันอันตราย ตอนนี้แม่ทัพผมด้านล่างเนี่ยตายไหม ทันไหมถ้าผมได้เข้าปุ๊บเนี่ยทันนะ โดนประกาศสงครามมารัวๆเลย ก็มันอย่างนี้แล้วเนาะโปรเจกต์อะ โปรเจกต์นี้ลำบากนิดนึงเพราะว่า ประเทศอังกฤษเนี่ยค่อนข้างเป็นประเทศที่เขา จับตามองนะ โอเคไป จะสงบศึกกับบัณฑิตนะ ก็ตามพูดเนาะด้านล่างเนี่ยไม่อยากเล่น เพราะว่าตอนนี้ฝรั่งอ่ะมันประกาศสงครามมาใส่ผมด้วย เราดูฝรั่งก่อนแป๊บนึง ฝรั่งเนี่ยก็สงครามเยอะ คนพวกที่ประกาศสงครามมาผมเนี่ยคือเป็น พวกที่ว่า ต้องพูดว่าพวกนี้ มีศัตรูเยอะอยู่แล้วเนาะ เลยอยากสร้างศัตรูมากกว่านี้ อันนี้ผมจะรับมือยากนิดนึงเนาะ เปลี่ยนชุดเกราะไหมวะเพราะว่าตอนนี้สุดเกราะผมมัน เลือดน้อยแล้วเนาะเอาชุดอะไรมันก็ได้มั้ง ก็โอ้ยฐานเยอะมาก ตรงนี้จุดตรงนี้ผมต้องเลี่ยงนะ ฐานเยอะละโอเคแม่ทัพเยอะแล้วผมก็เดี๋ยวขอไปตีเมืองด้านล่างนะ ดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะโดนประกาศสงครามทางด้านของอาณาจักรบริติชนะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะ ก็หนึ่งคืออยู่ใกล้สองคือมันไม่ คือ ถ้ามาหาผมเนี่ยยังไงก็โดนศัตรูตีก่อน นี่ เก่งมากฝั่งผม ตอนนี้ ผมบุกหนักเลยนะครับ เดี๋ยวโปรเจกต์ในครั้งนี้คือขอเป็นสัก จบอาณาจักรเก่าผมได้พอเนาะเพราะว่า มันไม่มีอะไรแล้ว ถ้ากะจะให้เล่นแบบ จบ แปลว่ายึดทุกอาณาจักรเนี่ยมันนานนะ มันคือมันนานด้วยแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมก็ได้ลอง เล่นแล้วก็สามารถ ยึดได้ทุกอาณาจักร คือพอยึดได้ทุกอาณาจักรแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรจะทำไง แถมคือมันก็จะมี พวก กบฏน่ะชอบเกิดขึ้นบ่อยๆ นี่ วันนี้ตั้งใจว่าจะไม่เอาจบนะ เดี๋ยว เอาอย่างนี้ไหมเราไม่เล่นจบเลย เอาสักประมาณหนึ่งก็ได้นะ วันนี้ไม่อยากเอาจบนะ เดี๋ยว เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย คือ ทหารของอาณาจักรเก่าผมมันเข้าไปในนี้ได้ โอ้ ไปเข้าใจ โอเค เดี๋ยว ก็จะตัดตอนที่ผมจะตีเมืองใหญ่ ใหญ่ดีกว่าเนาะ มาเมืองสุดท้ายของอาณาจักร Modnoer นะครับไป ก็ไปกาดปีศาจพื้นที่เนาะ คือยังอีกสอง เดี๋ยว เอาเลยนะเอาเลย เดี๋ยวเราจัดเลย ตอนนี้คือ ฝั่งเขาไม่ตอบโต้เลยเพราะว่าผมเนี่ย คือประกาศสงครามมาแล้วผมเนี่ยยึดเมืองเลยไง ทำให้ฝั่งเขาตั้งตัวไม่ทัน แล้ววันนี้ผมบุกต่อเนื่องอะไรไงทำให้ ฝั่งเขาน่ะถ้าจะไปบุกจริงๆอ่ะจะมาบุกอาณาจักรผมจริงๆอ่ะมันไม่ทันไง ผมเนี่ยจะสอย ป้อมกับเมืองมันไปเยอะเลย แต่วันนี้เราเอาจบเลยเนาะ ไม่ต้องคิดมากครับ เดี๋ยววันนี้เอาจบโปรเจกต์ไปเลย ตั้งใจว่าจะให้มันมี4ตอนเอา3ตอนพอแล้ว เพราะว่าดูเหมือนว่าตัวเกมเนี่ยจะมีอัปเดตเนาะ แล้วก็ผมอยากจะไป ทำโปรเจกต์อื่นด้วยแหละเนาะ ตอนนี้ก็ จบ ได้แล้วเนาะ จบแล้วครับจบแล้ว นี่ แปลว่าตอนนี้ต้องการ สงบสงคราม ร้อยครับ ต่อไปครับยังไม่จบครับ ถ้าจะจบจริง ไหนๆแล้วครับลอนดอนโดนยึด เรายึดคืนเดียวครับ เพราะอะไรครับ ไหนๆแล้วมีศัตรูเยอะก็ไม่เป็นไร ยึดลอนดอนซะ จัดไปครับลอนดอน โดนเอาฟังผมยึดป้อมที่ไหนวะ ไปยึดลอนดอนกัน มาครับก็มาดูลอนดอนครั้งสุดท้ายกันครับ เดี๋ยวก่อนจะ จบไป ใส่ชุดก่อน อาวุธปลดออกด้วย ชุดนี้เตรียมพร้อมไว้เฉพาะจบเลย จบครับ พอแล้ว โปรเจกต์นี้จบพอ ขอจบในบรรยากาศแบบนี้ดีกว่า จบครับก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอลาไปก่อนละกันครับ EP ที่3เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าจบแล้วเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรกันก็รอดูกันนะครับบ๊ายบาย